มดมันขึ้นรถที่มันจะเข้าไปอยู่ในเต็นท์
อ่าฮะ
ที่มันรื้อออกมาปรากฏว่าไม่มีมดเลย
ไม่มีมดเข้ารถอย่างเดียว
เออมดก็อยู่ข้างล่างหมด
อ่าฮะ นี่พี่วิทยาครับผม The Iron Man
นะ
คนเหล็กของเรา หลังจากที่ ขอถามดีกว่าครับใช้เต็นท์มาแล้ว5 ปี เป็นยังไงบ้างครับ5 ปีกับเต็นท์ EVEREST ครับ
ก็ลุยได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก
อ่าฮะ
อ่า
อย่างที่คนเป็นห่วงถึงเรื่องของถุงคลุมครับว่าถุงคลุมไอ้ที่มันเป็นผ้าใบเนี่ย ผ้าใบแบบเนี้ย จะทนแดดทนฝนไหมจากประสบการณ์พี่วิทยาว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อพี่รถที่อยู่ตากแดด5 ปี
ตากแดดตลอด 5 ปี
ก็ ตากแดดตลอด 5 ปีเนี่ยก็ยังทน
ไม่ดูแลไม่รักษา
อันนี้พอดีพี่ดึงซิปผ้า
อ่า
ก็เลยชิปเปลี่ยนเลยเอาหล่อๆอันนี้ก็เอาไปใช้คุมอะไรได้ต่อได้อีกอ่ะ5
อ่าฮะอ่าฮะ
ปีนี่สบายเลย
ก็คือจะบอกว่า จะขออธิบายอย่างนี้ครับ ที่เราเลือกถุงคลุมผ้าใบตัวนี้เนี่ยหนึ่งครับมัน ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับอากาศบ้านเรามากกว่าที่จะเป็นพวกที่เป็นฝาอลูมิเนียม หรือฝาพลาสติกเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของไอน้ำ
ใช่ใช่
เพราะบ้านเราอะครับมันเป็นอากาศเมืองชื้น บ้านเราเมืองชื้นนะครับซึ่งพวกนี้พอมันอบมากๆหรือเจอแดดมากๆเนี่ยมันจะมีไอน้ำข้างในซึ่งตอนนี้จะเป็นปัญหาทั่วไปที่สมาชิกโทรมาสอบถามกันเยอะนะครับว่าจะแก้ไขยังไงจะล้างเชื้อราผ้าเต็นท์ยังไงก็ต้องบอกว่าเตาะไม่สามารถทำให้ได้เพราะเราถนัดของเราอันเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่พี่วิทยาแจ้งครับว่าพี่วิทยาใช้เต็นท์อันเนี้ยอย่างสมบุกสมบันเลย5 ปี ไม่มีการทนุถนอมบำรุงใดๆตากแดดตากฝนตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็ได้รอบมาสปาอีกรอบหนึ่งมา maintenance อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะเข้าสู่ปีที่6กันแล้ว
ทีแรกอ่ะ เกรงๆนะว่าหน้าฝนแล้วเราจอดรถอยู่อะ มดมันขึ้นรถที่มันจะเข้าไปอยู่ในเต็นท์ที่มันรื้อออกมาปรากฏว่าไม่มีมดเลย
อ่าฮะ ไม่มีมดเข้ารถอย่างเดียว
เออมดก็อยู่ข้างล่างหมด
อ่าฮะอ่าฮะ เพราะเราจะมีซิปรอบมิดชิดเลยนะครับ
ใช่
ซิปรอบมิดชิดถ้าทำตามถูกวิธีนะครับจะไม่มีอะไรเลย
สำ คัญเวลาเก็บให้มันแห้งหรือว่า ย้ายด่วนอะไรเนี่ยก็มีเวลาตากให้แห้งสนิทแค่นั้นพอละ ก็ไม่ได้ สับอะไรพิเศษเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
5 ปีนี้ดูแลง่าย
ก็ล้างรถก็ล้างปกติเลยสะอาดสะอาดปกติ
ล้างรถฉีดน้ำสาดปกติได้เลย
อ่าก็ เช็คดูเราไม่ลืมเอาขอบขึ้นกันแล้วกัน
ก็ดูสรุปก็คือดูแลง่ายๆไม่ต้องไปอะไรพิถีพิถันกับเขามาก
ใช่ ตอนแรกซื้อก็ห่วงๆเหมือนกันอ่ะ กะว่าจะซื้อผ้าคลุมสองชุดซะด้วยครับจำได้ป่ะ
อ่า
ตอบอกไม่ต้องล็อกอันเดียวแหละแล้วมันก็จริงอ่ะ
ครับ ครับ <laughs> ใช้ได้ยาวครับ
นะอยู่ได้ ยาว
แล้วขอถามคำถามสุดท้ายครับ5 ปีที่เที่ยวมาเนี่ยครับกี่ทริปแล้วครับจำได้ไหมครับ
โอ้โห มันทุกเดือนแหละ
<laughs>
แล้ว แล้วเป็นคนที่จอดนานด้วยนะ
อ่าฮะ
เออเป็นคนที่จอดนาน
จอดแบบ2-3 วันเลยอะไรเงี้ย
เป็นวันเลยอ่ะ2-3 วัน4-5 วันไม่ค่อยชอบย้ายที่บ่อยแต่ย้ายที่ก็มีบ้างเหมือนกันก็คือเก็บง่ายๆม้วนแล้วก็
อืม
ไปเลยไม่ต้องรูดซิป
อืมใช่ใช่แล้วก็ไปต่อได้เลย
อืม อ่า
อ่ะตอนนี้ถึงตาพี่ขยับเอาเต็นท์ขึ้นแล้วครับ